เปล่าเรียวจัง
มันยังมีเวตเตอร์เยอะเลย
แกผมเลย
แค่ไหนแค่ไหน
ด้วย
โดนครับโดนครับ
เปล่าข้างนอกเลย
ไม่โดนก็ไม่โดนพอโดนก็ เล่นเอา แม่มันเลย
โรงรับตี ปังครับ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ย
เปล่า
เอามองอะไรแต่ไม่รู้มองอะไร
เปล่า
อันนั้น
นี่มีเปล่ามัน
อ๋อ ไม่เปล่าก็โลกไง
จะเป็นไปได้
ไม่ยอมไม่ยอม
ขายเล็กเลย
จับอย่างไง
เต้าเลย
มาแล้วมาแล้ว ไม่น่าจ่ายนายม่งบอกว่า ขอโล่นี่ซะเลยตรงแบบ อุ้ยอุ้ย ลงเลยแล้วลงเลยแล้วไปเลยแล้วครับเวียนเลยแล้ว อุ้ย มองเปล่าเลย มาโยโย่แล้ว
นี่เรา นี่เรา
มาแล้ว เริ่มยอมแล้ว มาแล้ว เอ้ยบัดอย่าบัดวัว
หมอกหมอก
โอ้ย
อย่าตกใจน้อง
ยัง เปล่าเปล่าเนี่ยก็ช่วยห้างเลย ไม่ปือพายัง
มันยาว
อ๋อได้เนาะ
พึ่ง ยังรู้วิ
มาเลยครับมาแล้วไม่เห็นตัวดีเหรอ โอ้ โอ้ยยังอีไปเลย อ้าวโอ้ย เอา
เห็นตัวนะ
แล้วลาวไป ไปลาวไม่ขึ้นจริง <laughs> เสียวนะจังหวะนี้ โอ้โห ไป ไปลาวไปลาว ไม่เห็นก้าวมาทีอุ้ยเห็นช็อกแล้ว เห็นช็อกแล้ว อุ้ย เข้ามาเร็วโอ้ โอ้ โอ้โห โอ้5-6 โลแล้วไหม
เรื่องยัง
โอ้โห
เรื่องยัง บอกเลยว่าเปล่า
ไม่เก๋มาเลย
มีรับมือครับ ไม่จ่าย เนี่ยจิกเอ็กช็อต
ประมาณ เกือบ10 โลแล้ว ได้เป็นโลไหมด้วย